ค่ะก็ขอสวัสดีแล้วก็ขอต้อนรับทางคณะท่องเที่ยวชุดใหม่ที่เพิ่งจะมาถึงกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่แหล่งขุดค้นทางด้านโบราณคดีค่ะสำหรับจุดนี้เราได้ทำการดำเนินการขุดค้นทางด้านโบราณคดีไปตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้ว หลังจากขุดลงไปด้านล่างตรงนี้ค่ะ พบหลักฐานที่สำคัญหลักๆก็จะมีโครงกระดูกช้างกับโครงกระดูกมนุษย์ จากนั้นนะคะ เราก็เลยสร้างเป็นอาคารเพื่อครอบหลุมจุดนี้ไว้ป้องกันไม่ให้เวลาช่วงที่ฝนตก น้ำไปขังอยู่ด้านล่างอาจจะทำให้กระดูกตรงนี้เกิดเสื่อมสภาพแล้วก็เสียหายได้นั่นเอง ตรงนี้เริ่มแรกขุดทางฝั่งที่พบกระดูกช้างด้านหน้าของนักท่องเที่ยวฝั่งโน้นก่อนนะคะ ความลึกจากผิวดินลงไปประมาณหนึ่งเมตร ก็ปรากฏว่าพบโครงกระดูกช้างจำนวนหนึ่งโครงสำหรับตรงนี้ต้องเรียนว่ายังเป็นกระดูกของจริงอยู่นั่นเองค่ะ ตรงนี้ตั้งแต่เราขุดมาก็คือผ่านมา สามสิบหก ปีแล้ว เพราะฉะนั้นความสมบูรณ์ของกระดูกตรงนี้ก็คือผุกร่อนไปตามสภาพของกาลเวลาเรื่อยๆ จนปัจจุบันแทบจะมองไม่ออกว่าเป็นช้างตรงไหนค่ะ ก้อนใหญ่ๆเป็นส่วนของศีรษะ ด้านซ้ายจะเป็นขาหน้า ตรงกลางที่หายไป อันนั้นเป็นส่วนของลำตัวค่ะ จะมีก้อนเล็กๆอยู่ด้านหลังหน่อยเดียว ก็คือเป็นส่วนของขาหลังที่ยังเหลืออยู่นั่นเอง ซึ่งเราพบว่ากระดูกช้างที่ขุดพบตรงนี้จะมีอายุอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ปีมาแล้ว นั่นสะท้อนให้เราได้เห็นว่าตั้งแต่ยุคนี้มีการใช้สัตว์เป็นพาหนะและแรงงานในการชักลากวัสดุต่างๆ เพื่อเข้ามาใช้งานด้านในเมืองตรงนี้กันแล้ว พบเหนือศีรษะของช้างขึ้นมาด้านทิศเหนือ มีการตั้งใจฝังกลุ่มภาชนะดินเผา เพื่อเป็นสิ่งของอุทิศให้กับช้างอีกด้วย นั่นหมายความว่าช้างนี้ไม่ได้เกิดมาล้มตายด้วยความบังเอิญณบริเวณจุดนี้ ก็คือเป็นการตั้งใจฝังนั่นเอง หลังจากที่เราขุดพบโครงกระดูกของช้าง คราวนี้สงสัยค่ะว่าถ้าขุดลึกลงไปข้างล่างลึกกว่านี้อีก จะมีหลักฐานอะไรอยู่ด้านล่างอีกไหม เราได้ทำการขยายหลุมต่อมาเพิ่มเติมค่ะ ฝั่งด้านทิศเหนือตรงนี้ คราวนี้ลึกลงไปกว่าเดิมนะคะ จะอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เมตร ก็ปรากฏว่าขุดไปพบโครงกระดูกมนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ตรงนี้ต้องบอกว่าเก่าแก่นานกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีกันเลยทีเดียว สำหรับตรงนี้นะคะ สมบูรณ์ที่สุดจะเป็นโครงที่อยู่ตรงกลางค่ะ โครงนี้เป็นกระดูกมนุษย์เพศหญิง ความสูงวัดจากศีรษะจรดถึงปลายเท้า สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ส่วนที่เราพบว่าเขาฝังอุทิศให้ สังเกตที่คอฝั่งด้านซ้ายของกระดูกนะคะ ที่ใต้คางค่ะ เจอลูกปัดสีส้มหนึ่งเม็ดยาวเกือบเท่านิ้วก้อย เรียกกันว่าลูกปัดหินคานิเลียน ซึ่งเราพบว่าถิ่นกำเนิดของลูกปัดชนิดนี้มาจากอินเดียค่ะ แสดงว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีที่แล้วเขามีการติดต่อกับชาวต่างแดนกันด้วย นอกจากลูกปัดที่คอสังเกตแขนด้านซ้ายค่ะ ตรงบริเวณข้อศอกนะคะ จะเห็นกำไลที่คล้องอยู่ที่บริเวณข้อศอกสีเขียวๆหนึ่งชิ้น อันนี้เป็นกำไลสำริด ก็คือเครื่องประดับอีกหนึ่งชนิดที่ค่อนข้างมีค่า ทำให้เราทราบว่าถ้าในยุคนี้ผู้หญิงคนนี้น่าจะไม่ใช่คนธรรมดาค่ะ น่าจะมีฐานะระดับผู้นำเผ่า หรือว่าผู้นำชุมชนเลยก็เป็นได้ในยุคนั้น เพราะสังเกตจากเครื่องประดับที่ฝังอุทิศให้กับศพนั่นเอง ตรงนี้เราเจออีกสองโครงค่ะ ด้านซ้ายมือแล้วก็ด้านขวามือเป็นโครงกระดูกมนุษย์เช่นกันแต่น่าเสียดายสองโครงที่เราเจออันนี้จะไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วซึ่งคาดว่าน่าจะถูกรบกวนจากคนในยุคสมัยหลังที่มาใช้พื้นที่บริเวณนี้ต่อเนื่องก็น่าจะทำให้สภาพกระดูกตรงนี้ถูกรบกวนก็เลยอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบที่เราชมกันอยู่ณตอนนี้ตรงนี้สังเกตนักท่องเที่ยวจะเห็นได้ว่าในชั้นดินที่เราขุดลงไปเจอโครงกระดูกช้างแล้วก็โครงกระดูกมนุษย์เราจะเห็นว่าระดับของชั้นดินเขาอยู่ต่างกันนั่นแสดงว่าช้างกับคนที่เราขุดเจอตรงนี้จะไม่ได้อยู่ยุคเดียวกันเพราะถ้าดินที่เราขุดยิ่งอยู่ลึกลงไปเท่าไหร่นั่นหมายความว่ายิ่งเก่าอายุยิ่งเยอะแต่ถ้าชั้นดินที่เราขุดพบอยู่ตื้นสูงขึ้นมาด้านบนนั่นคืออยู่ในช่วงยุคหลังคือไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่ค่ะและจากหลักฐานที่เราขุดพบตรงนี้ทำให้เราพอที่จะสรุปได้ว่าก่อนที่เมืองโบราณศรีเทพแห่งนี้จะใหญ่โตได้เนื้อที่เกือบสองเกือบ สามพัน ไร่ตรงนี้ค่ะเราพบว่ามีคนกลุ่มนี้เข้ามาตั้งถิ่นฐานกันก่อนแล้วตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีที่ผ่านมาและก่อนที่คนกลุ่มนี้จะพัฒนาเข้าสู่สังคมเมืองซึ่งรับเข้ามาภายใต้วัฒนธรรมทวารวดีแล้วก็วัฒนธรรมขอมโบราณเข้ามาตามลำดับดังเช่นปรากฏว่าจะมีกลุ่มโบราณสถานขนาดใหญ่อีกสามจุดนะคะที่ถูกสร้างอยู่บริเวณโซนกลางเมืองนั่นเองเดี๋ยวพอหลังจากชมจุดนี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราเที่ยวขึ้นรถรางกันอีกรอบหนึ่งนะคะจะได้เข้าไปชมจุดต่างๆที่เหลือด้านในกันต่อเพิ่มเติมค่ะตรงนี้ถ้าสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามข้อมูลได้เพิ่มเติมนะคะ
เวลาบ่ายสองโมงสามสิบห้านาทีวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
อันนี้เป็นเรนนิ่งเพราะว่าตรงนี้จะมีปัญหาเรื่องน้ำซึมจากใต้ดินถ้าฝนตกติดต่อกันสามวันขึ้นไปเริ่มมีน้ำซึมเข้ามาแล้วก็ท่วมโครงกระดูกทั้งหมดเราก็เลยจำเป็นต้องเอาของกินไปห่อฟอยล์เก็บไว้ในคลังของอุทยานเพื่อไม่ให้เสื่อมสภาพเหมือนกับโครงกระดูกช้างฝั่งโน้นนะคะ
แล้วมันเป็นแบบ pattern แบบเดียวกัน
ค่ะ
แต่เป็น pattern แบบ